สามเหตุผลนะคะที่เรายังทำ ไอ เอฟ แล้วก็ลดน้ำหนักไม่สำเร็จ เหตุผลที่หนึ่งนะคะก็คือในช่วงที่คุณกิน เช่น คุณกินอยู่ในช่วง หก ชั่วโมงเนี่ย คุณกินตลอดเวลานะคะ ก็คือเราเข้าใจว่าในช่วง หก ชั่วโมงกินอะไรก็ได้ ดังนั้นเรากินต่อเนื่องนะคะ กินต่อเนื่องไปตลอดเวลา กินแบบนี้นะคะ กระตุ้นฮอร์โมนอินซูลินตลอดเวลาเลยนะคะ การทำ ไอ เอฟ ไม่ได้ผลแน่นอนข้อที่สองนะคะก็คือในช่วงของการกินของเรานะคะ เรายังคงกินอาหารที่มีน้ำตาลอยู่ ถ้าเรากินอาหารที่มีน้ำตาลนะคะ กระตุ้นอินซูลินเยอะมาก แล้วเก็บสะสมไขมันเยอะมากๆนะคะ การลดน้ำหนักของเรามีโอกาสสำเร็จได้ยากมากๆเลยเหมือนกัน และเหตุผลในข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเรายังคงกินอาหารแปรรูปอยู่นะคะ อาหารแปรรูปแปลว่าเอาจากธรรมชาติมาแล้วไปตัดไปแต่งเอาบางส่วนออก เช่น กินอาหารที่มีแป้ง เช่น ขนมปัง ขนมเค้ก คุกกี้ พิซซ่า พายนะคะ เบเกอรี่ต่างๆ เหล่านี้นะคะ เป็นตัวอย่างของอาหารแปรรูป หรืออาหารแปรรูปบางอย่างที่ดูเหมือนว่าจะมีโปรตีนสูง แต่จริงๆแล้วเนี่ยแป้งเยอะมากๆ เช่น ฮอทดอก ปูอัด ลูกชิ้นนะคะ ก็คือเหล่านี้เป็นอาหารแปรรูป จึงทำให้การทำ ไอ เอฟ ของเราเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จ หรือทำ ไอ เอฟ แล้วน้ำหนักก็ยังไม่ลงสักขีดเดียว หรือทำ ไอ เอฟ แล้วรอบเอว รอบขา รอบแขน รอบสะโพก ก็ยังไม่ลงนะคะ ลองสำรวจดูว่าคุณเข้าข่าย สาม ข้อนี้หรือเปล่านะคะ แล้วถ้าเกิดใครสนใจคอร์สลดน้ำหนักนะคะ คุณครูวีนะคะทำคอร์สสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ สาวๆ แม่ๆ ที่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป สามสิบ Day Challenge ราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคาพิเศษในเดือนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสนใจทักที่ Inbox หรือ Facebook ที่หน้าช่องได้เลยค่ะ ขอให้ทุกคนมีหุ่นดี มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คุณครูวีลาไปก่อน บ๊ายบาย